เรียนคณะกรรมการการประเมินคัดเลือกโรงเรียน ผู้บริหารครูและนักเรียนโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามภาคใต้ เข้าเฝ้ารับพระราชทานรางวัลประจำปี พุทธศักราช 2565 โรงเรียนขนาดเล็กระดับจังหวัดปัตตานี ดิฉันนางสาวสุกัยนะฮ์ มิน เกิดเมื่อวันที่ 23 เมษายน พุทธศักราช 2523 ปัจจุบันอายุ 42 ปี อาศัยอยู่บ้านเลขที่ 126/1 หมู่ 3 ตำบลถนน อำเภอมายอ จังหวัดปัตตานี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน Muslim santichon ตามสัญญาจ้างเลขที่ มศ004/2564 เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี หลักสูตรคุรุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาการศึกษาโปรแกรมวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท สาขาวิชาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี การขับเคลื่อนการบริหารการจัดการโรงเรียน Muslim santichon ดิฉันใช้หลักการบริหารการจัดการการศึกษาโดยใช้กระบวน MS M2L Model เพื่อขับเคลื่อนให้สถานศึกษาบรรลุตามปรัชญาของโรงเรียน คือ มารยาทดีนำภาษาสร้างผู้นำ จากการดำเนินงานบริหารงานโรงเรียน Muslim santichon ตลอดระยะเวลาการปฏิบัติงานการบริหารประกอบด้วย 8 ด้าน ดังนี้ 1. ด้านคุณลักษณะทั่วไป ดิฉันมีการครองตนที่ดี มีความรับผิดชอบ ยุติธรรม ซื่อสัตย์สุจริต เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีความเมตตากรุณา ไม่เกี่ยวข้องอบายมุข สิ่งเสพติด และประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และมีการสร้างขวัญกำลังใจให้กับบุคลากรครูโรงเรียน Muslim santichon อย่างต่อเนื่อง 2. ด้านปรัชญาวิสัยทัศน์และภารกิจ ผู้บริหารกำหนดและชี้แจงปรัชญาวิสัยทัศน์ได้อย่างชัดเจนเป็นระบบ วิเคราะห์สภาพปัญหาความต้องการและความจำเป็นของสถานศึกษา วิเคราะห์ผลการประเมินเพื่อกำหนดประเด็นในการพัฒนาหลักสูตร และให้ครูผู้สอนจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้สอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้ทุกช่วงชั้น ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ตลอดจนนำผลการประเมิน การวัดการเรียนรู้ ไปปรับปรุงนิเทศและติดตามประเมินผล โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ 3. ด้านวิชาการ ผู้บริหารมีแผนงานโครงการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน อาทิ กิจกรรมกีฬาสีภาษา กิจกรรมค่ายภาษา กิจกรรมตลาดนัดนานาชาติ กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสังคม มีการสนับสนุนให้ใช้สื่อที่ทันสมัยในการจัดการเรียนการสอน 4. ด้านกิจการนักเรียน โรงเรียนมีการจัดกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆ ในการติดตามดูแลประเมินเด็กนักเรียน โดยโรงเรียนมีระบบ MS System อีกทั้งระบบนี้ผู้ปกครองสามารถติดตามการเรียนบุตรหลานของตนได้อีกด้วย นอกจากระบบ MS System แล้ว โรงเรียนยังมีระบบการดูแลนักเรียน อาทิ การให้คำปรึกษาแก่นักเรียน กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน และส่งเสริมให้ผู้เรียนปฏิบัติตามกฎข้อบังคับของสถานศึกษา อาทิ กิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมละหมาดดูฮาและละหมาดซุฮรีเป็นญะมาอะห์ การแต่งกายของนักเรียนถูกต้องตามกฎระเบียบของโรงเรียน 5. ด้านบุคลากร ผู้บริหารมีการจัดระบบสรรหาบุคลากรโรงเรียนให้สามารถนำองค์ความรู้และประสบการณ์ตรงปฏิบัติงานได้อย่างมีคุณภาพ ที่สำคัญบุคลากรทุกคนต้องมีความถนัดด้านภาษาต่างประเทศ เช่น ภาษาอาหรับ ภาษาอังกฤษ และภาษาจีน ส่งเสริมให้บุคลากรพัฒนาตนเอง ด้วยการจัดอบรมสัมมนาศึกษาดูงานของบุคลากรและองค์กรต่างๆ และส่งเสริมให้บุคลากรมีคุณธรรมจริยธรรม อาทิ การจัดอบรมต่างๆ เพื่อให้ตระหนักถึงคุณธรรมจริยธรรมที่ดีงาม เสริมสร้างความเป็นแบบอย่างที่ดีในสังคม 6. งานธุรการและการเงิน ผู้บริหารมีการวางแผน ประชุม การจัดระบบการเงินของสถานศึกษา เพื่อวางแผนการใช้จ่ายและการจัดสรรงบประมาณการใช้จ่ายเงินอุดหนุน มีการใช้จ่ายเงินอุดหนุนในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอน และใช้ตรงตามแผนปฏิบัติงานประจำปีที่วางไว้ มีการสรุปผลการใช้จ่ายเงิน และมีการบันทึกบัญชีการใช้จ่ายเงินทุกรายการ 7. ด้านอาคารสถานที่ โรงเรียน Muslim santichon มีอาคารสถานที่ที่เพียงพอต่อการจัดการเรียนรู้ มีการจัดห้องเรียนห้องประกอบอย่างเหมาะสม บรรยากาศและสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน เอื้อต่อการเรียนรู้ และมีระบบดูแลความปลอดภัย มีการดำเนินงานบำรุงรักษาซ่อมแซม เพื่อส่งเสริมดูแลให้อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ปลอดภัย 8. ด้านความสัมพันธ์ระหว่างสถานศึกษากับชุมชน โรงเรียน Muslim santichon จัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้ชุมชนได้มีส่วนร่วม อาทิ กิจกรรมประชุมเครือข่ายผู้ปกครอง กิจกรรมประชุมผู้ปกครองประจำปี กิจกรรมอาซูรอสัมพันธ์ กิจกรรมเปิดชั้นเรียน Open Class ที่ผู้ปกครองสามารถมาสังเกตการณ์การจัดการเรียนการสอนของครู และการเรียนของบุตรหลานของตน และทางโรงเรียนบริการอาคารสถานที่ให้กับหน่วยงานภายนอกด้วยเช่นกัน เช่น การจัดสถานที่สำหรับประชุมตาดีกา และประชุมผู้บริหารโรงเรียนปอเนาะ เป็นต้น